โจทย์ o-net เรื่องความน่าจะเป็นนะคะ ตัวอย่างที่ 1 คือ เด็กหญิงเจนซื้อขนมปังมา 1 กล่อง เป็นขนมปังที่เป็นรูปตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ครบทั้ง 26 ตัวอักษร แต่ละตัวอักษรจะมีจำนวน 5 ชิ้นเท่าๆกัน เมื่อเปิดกล่องแล้วเด็กหญิงเจนหยิบขนมในกล่องเป็นครั้งแรกจำนวน 1 ชิ้น ผลต่างของความน่าจะเป็นที่หยิบได้ตัวอักษรที่อยู่ในชื่อกับหยิบไม่ได้ตัวอักษรที่อยู่ในชื่อของตนเองเป็นเท่าใด ข้อถามถึงผลต่างเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราเขียนไปว่า ความน่าจะเป็นที่หยิบได้ เท่ากับเรามาดูกันนะคะว่าความน่าจะเป็นที่หยิบได้คือเท่าไหร่ก็เราก็เอา 5 ตรงนี้นะคะ ไปคูณกับ 4 4 ตรงนี้ทำไมถึงคูณ 4 เพราะว่าคำว่าเจนมีทั้งหมด 4 ตัวอักษรนะคะนี่ แล้วก็เอา 4 ไปคูณ 5 ก็จะได้เป็น 20 ส่วน 130 130 มาจาก 26 26 ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 26 ตัว เอา 26 ไปคูณกับ 5 ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 130 อันนี้ก็คือความน่าจะเป็นที่หยิบได้ก็คือคำตอบตรงนี้นะคะ ส่วนความน่าจะเป็นที่หยิบไม่ได้ เท่ากับ ขนมปัง 1 กล่องมี 130 ชิ้น หยิบได้ 20 ชิ้น ก็เท่ากับหยิบไม่ได้ 110 ชิ้น ส่วน 130 ต่อไปนะคะ เขาถามถึงผลต่างของความน่าจะเป็นที่หยิบได้ตัวอักษรที่อยู่ในชื่อกับหยิบไม่ได้ตัวอักษรที่อยู่ในชื่อของตนเองเป็นเท่าใด เขาถามถึงผลต่างแล้วก็เขียนผลต่างเท่ากับเอา 110 ส่วน 130 ไปลบกับ 20 ส่วน 130 ก็จะได้เป็น 90 ส่วน 130 0 ตัด 0 ได้ก็ตัดไปค่ะ ก็จะได้เป็น 9 ส่วน 13 นี่ก็จะเป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ เรามาสรุปกันก็คือ ดังนั้น ผลต่างของความน่าจะเป็นเท่ากับ 9 ส่วน 13 นี่คือคำตอบของโจทย์นี้ค่ะ
โจทย์ o-net เรื่องตรีโกณมิติตัวอย่างที่2โจทย์ตัวอย่างที่2โจทย์คือบันไดวางพาดกำแพงโดยทำมุม 30 องศากับผนังกำแพงในแนวตั้ง ถ้าบันไดยาว 6 เมตร แล้วปลายอีกด้านของบันไดอยู่ห่างจากกำแพงกี่เมตร โจทย์อยากทราบว่าบันไดอยู่ห่างจากฐานกำแพงกี่เมตร เราจึงวาดรูปกำแพงขึ้นมาและวาดบันไดพาดอยู่กับกำแพง โดยทำมุม 30 องศา และโจทย์ให้ความยาวของบันไดมาคือ 6 เมตร โจทย์อยากทราบว่าบันไดอยู่ห่างจากฐานกำแพงกี่เมตร ก็คือตรงนี้นะคะ เราจึงแทนตรงนี้เป็น x จากที่ดูคือโจทย์ให้มาคือมุมตรงข้ามกับมุมตรงข้ามมุมฉากนะคะ ก็คือข้ามส่วนฉากดังนั้นก็คือค่าของไซน์นะคะ ดังนั้นจะเท่ากับไซน์30 องศานะคะ เท่ากับ x ส่วน 6 ไซน์30 องศามีค่าเท่ากับ1เศษ1ส่วน2นะคะ เพราะว่าโดยการใช้กฎนิ้วมือ เศษ1ส่วน2เท่ากับ x ส่วน 6 นะคะ เราจึงย้าย 6 ไปคูณกับเศษ1ส่วน2 x จะเท่ากับ6ส่วน2 6ส่วน2สามารถตัดได้นะคะ ก็ตัด ดังนั้น x เท่ากับ 3 เรามาสรุปกันนะคะ คำตอบก็คือ บันไดอยู่ห่าง จากฐานกำแพง 3 เมตร